สวัสดีครับน้องๆที่รักการทำงานทุกท่านครับวันนี้มาพบกับ Daily Work Tip อีกตามเคยนะครับวันนี้ 19 กุมภาพันธ์เมื่อปี 1992 ครับ Microsoft ได้ ปล่อย Windows 3.1 ออกมานะครับเป็น Operation System อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมี DOS นะครับ DOS ถ้าพี่จำไม่ผิดตอนนั้นนะพี่ทันหมดเลยตอนเนี้ยนะครับ DOS รุ่นสุดท้ายเนี่ยก็คือ DOS 6.2 นะครับตอนนั้นตอนพี่ถือหนังสือ DOS เนี่ยโอ้โหนะครับคนในโรงงานบอกว่าพี่นี่แม่งบ้าหรือเปล่าอะไร นะครับสมัยก่อนมีคอมพิวเตอร์จอเขียวหมดเลยนะครับแล้วก็เริ่มเป็นจอ VGA แล้วเป็นจอสีขาวๆแล้วนะครับแล้วก็ ในที่สุดนะก็เริ่มมาเป็นจอสีนะครับในรุ่นแรกๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้Microsoft เนี่ยออก Windows รุ่น 3.1 ออกมานะครับตอนนั้นก็ มี Microsoft Office เนี่ยนะครับเริ่มตามออกมาด้วยนะครับ ก็มี Word มี Excel นะครับมี PowerPoint แต่ก็ยังไม่ค่อย perfect สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเจ้าตลาดเดิมเนี่ยนะครับมันมี Lotus นะต้องบอกอย่างนี้ นะครับมีโปรแกรม Lotus นะถ้าจะถามว่า Lotus คืออะไร นะครับสมัยก่อนก็คือ Lotus นี่ก็คือ Excel ดีๆนี่เองนะครับแต่ว่า เจ้าตลาดเดิมนี่เป็น Lotus ใครที่จบการศึกษาในรุ่นพี่สมัยก่อนเนี่ยนะครับ แล้วใช้ Lotus ไม่เป็นเนี่ยหางานยากนะบอกไว้ก่อนนะทำไม่เล่นไปนะ Lotus ตอนนั้นเนี่ย ใช้ดีเลยแหละนะครับแล้วก็เป็นตัวยืนยันได้ว่าใครจะเล่นคอมพิวเตอร์เป็นต้องเล่น Lotus เป็นนะครับอ่ะนะครับ Microsoft Windows 3.1 เนี่ยออกมาก็ มีคนใช้อยู่ระดับหนึ่งนะครับความจริงแต่ว่าพี่นะไปเริ่มใช้ Windows เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยตอนเป็น Windows 95 แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ ก็ผ่านไปสำหรับรำลึกวันนี้ผมจะคุยเรื่องอะไรนะครับพอดีวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ทางบริษัทพี่เนี่ยนะครับก็ได้รับการ นะครับเข้ามาตรวจ ระบบบริหารคุณภาพนะครับ ของพี่เนี่ยเป็น IATF 1949 นะครับทีนี้ นะครับก็มี Certified Body มาตรวจนะครับว่าเลยว่าโอ้คิดว่าเราจะทำคลิปเล่าให้น้องๆฟังดีกว่าว่าทำไมเนี่ยนะครับองค์กร ถึง ต้อง ทำ ISO 9000 นะครับหรือนะครับ ใครที่เป็น โรงงานนะครับเป็นองค์กรที่ทำธุรกิจกับ Automotive Part ก็คือพวก part รถยนต์ต่างๆนะครับต้องทำ IATF 1949 อะไรพวกนี้ นะครับ อันนี้เป็นเหตุผล 8 ประการที่องค์กรควรจะทำ นะครับ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง นิดนึงก่อนเป็นการกล่าวภาพก็คือว่าเมื่อก่อนนี้คำว่าคุณภาพเนี่ยเรามักจะคุยกันเรื่องว่ามันเป็นมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ นะครับถ้าผลิตภัณฑ์เนี่ยสินค้ามันดีมันก็มีคุณภาพเราคุยกันแค่นี้นะครับต่อมา คุณภาพสมัยใหม่เนี่ยมันถูกนิยามว่าเฮ้ยมันคือมากกว่านั้นมันคือ QCD นะครับ มันคือโค้ดนะครับมันคือคุณภาพ ในแง่มุมต่างๆนะครับมันคือ Delivery นะครับมันคือการ service นะครับมันคือความพึงพอใจของลูกค้า นะครับในแง่มุมต่างๆนะครับทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ ในแง่ของการจัดทำระบบบริหารคุณภาพเนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าการจัดการคุณภาพการบริหารคุณภาพอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวพี่จะลงรายละเอียดให้ในคลิปหลังๆนิดนึงนะครับที่คลิปตามมานิดนึงว่าพวกนี้เนี่ย วิธีคิดของมันเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปวันนี้เอาแค่อย่างนี้ก่อนว่า เหตุผล8ประการนะครับที่องค์กรควรจะทำระบบบริหารคุณภาพนะครับอันแรกก็คือเป็นการ ปรับปรุงด้านการจัดการ คุณภาพก่อนนะครับทีนี้ พี่คุยอย่างนี้ก่อนครับว่าบางทีเนี่ย เรา ไม่ค่อย ให้ความสำคัญของเรื่องการบริหารคุยกันเนี่ยในองค์กร ใหญ่ๆระดับโรงงานอะไรเนี่ยมันก็น่าจะโอเคนะแต่ว่าถ้าเป็นองค์กร SME อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเฮ้ย มันโอเคไหมนะครับทีนี้เราต้องมาคุยกันว่า มันโอเคไม่โอเคเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่าเรามีวิธีการ มี concept นะครับมีวิธีการในการบริหารจัดการยังไง นะครับทีนี้ความที่ ISO 9000 หรือ IATF หรือระบบบริหาร คุณภาพต่างๆเนี่ยนะครับมันมีความชัดเจนคือมันมีข้อกำหนดต่างๆให้เราทำตามมันนะครับมันก็จะมีความชัดเจนว่า ถ้าเราทำตามข้อกำหนดพวกนี้อย่างครบถ้วนเนี่ยนะครับมันก็ทำให้โรงงานของเราเนี่ยมีระบบที่ดี คุยกันอย่างนี้นะครับเราก็สามารถจะลดข้อผิดพลาดในการทำงาน นะครับ ไม่ต้องทำงานซ้ำมากนะครับเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับ อัน <coughs> ที่สองนะครับ เพิ่มความเชื่อถือ ในด้านของแบรนด์สมมุติว่าองค์กรเราทำนะครับมันก็มีความชัดเจนว่าเราเนี่ย เราได้รับใบ cer ในระดับโลกต้องคุยกันอย่างนี้ก่อน มันเป็นระดับโลกที่พี่บอกว่ามันน่าทำเนี่ย นะครับมันก็ การันตีได้นะครับว่าถ้าเราได้ cer เนี่ย นะครับองค์กรของเราเนี่ยอย่างน้อยนะครับเราก็ได้ทำตามแนวทางในระดับโลก นะครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นคน ต่างประเทศนะยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาถือว่า เลวที่สุดเนี่ย ต้องทำตาม ขั้นตอนของบริหารคุณภาพISO 9000เนี่ย นะครับอันนี้เร็วที่สุดแล้วนะครับบางทีเราได้ cert แล้วเราจุดคู่กันเราดีใจ เวลาเราจะไปแข่งขันอะไรกับเขาเนี่ยนะครับเขาได้ทุก cert เราไม่ได้อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้ว่า เราจะดี อะไรเงี้ยนะครับมันเหมือนอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ เพื่อนเราสอบ ได้เกียรติดีกว่าเราได้เกียรติเดียวกันเยอะนะครับเขา3กว่านะครับเรา1เรา2ก็แรกเนี่ยเวลาเราไปสัมภาษณ์งานแข่งเขาเนี่ยนะครับมันก็เฮ้ย มีอะไรที่ชัดเจนนะครับที่แยกกันชัดเจนนะครับอันที่3ก็คือเรื่องของ การเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานนะครับ อย่างที่พี่บอกนั่นแหละนะครับว่าISO 9000เนี่ย มันมีความชัดเจนมากๆนะครับในโดยเฉพาะเรื่องของการทำทุกอย่างให้เป็นมาตรฐาน นะครับแล้วก็ทำตาม นะครับมันก็เลยทำให้การดำเนินงานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ อันที่สี่นะครับก็คือ มันมีเรื่องของการจัดการความเสี่ยงมันมีข้อกำหนดว่าด้วยการจัดการความเสี่ยงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับองค์กรเราไม่เคยคิดเลยครับว่า เราที่ทำกันเนี่ยเรามีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างทั้งหมดนะครับ นะครับเรื่องของระบบบริหารคุณภาพมันบังคับนะครับว่าอะไรที่มันเป็นกระบวนการที่มีผลต่อระบบคุณภาพของเราเราต้องทำการวิเคราะห์ความเสี่ยง นะครับมันก็เลยทำให้เรารู้เราป้องกันไว้ก่อนนะครับอะไรที่เสี่ยงสูงๆเราก็จะต้องทำ action plan รองรับ นะครับป้องกันการเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไว้ก่อน นะครับก็ทำให้องค์กรเราเนี่ยได้รับผลกระทบในอนาคตเนี่ยน้อยนะครับอันที่5นะครับ มันสามารถ การที่เราทำระบบเนี่ยเราปรับปรุงนะครับมันก็ยัง มีข้อดีในแง่การสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานนะครับเมื่อพนักงาน นะครับเขารู้สึกมีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยนะครับงานมันรู้สึกว่ามันทำง่ายขึ้นมันทำเป็นมาตรฐานดีขึ้น นะครับมันมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับหรือบางทีมันมีระบบแรงจูงใจของพนักงานเข้ามาช่วยซึ่งมันมีข้อกำหนดอยู่นะครับไม่ทำอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้พนักงานมี ขวัญและกำลังใจดีขึ้น อย่างเงี้ยนะครับ ข้อ6นะครับได้รับการยอมรับทั่วโลกนะครับเราจะขายของไปทั่วโลกเนี่ย เมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นแบรนด์ พูดคุยไว้อย่างนี้หนึ่งเป็น requirement ระดับโลก นะครับนี่เหมือนกันเราจะขายของไปในทั่วโลกเนี่ยเราก็ต้องได้รับการ ยอมรับเรื่องพวกนี้นะครับ ดูข้อ7นะครับมันเป็นการสร้างวัฒนธรรมการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง นะครับการที่เราจะสร้าง culture แห่งการ improvement ในองค์กรเนี่ยมันไม่สร้างง่ายๆนะคุยกันอย่างนี้ก่อนนะมันต้องมีเครื่องมือในการนำสร้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบบริหารคุณภาพพวกนี้นะครับก็จะ ช่วยเรา นะครับอันที่8ก็คือเรื่องของการปฏิบัติตามกฎระเบียบ อันนี้ หมายถึงว่าการที่เราจะได้ cer นะครับการที่เราจะได้ชื่อว่า นะครับเรา เป็นผู้ที่ได้รับ ใบประกาศ นะครับเราจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ ของเขา อย่างครบถ้วนนะครับแล้วเขาก็จะมีการมาตรวจกันนะครับมา audit นะครับประจำปี นะครับโดย เขาเรียก Certified Body CB อะไรเงี้ยในเมืองไทยก็มีอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ พี่ไม่พูดถึงเขาก็แล้วกันนะครับ สิ่งสำคัญน้องๆครับพี่จะ คุยตรงนี้นิดนึงว่าเรื่องของการรับรอง หรือไม่ได้รับรองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆมันคงไม่ใช่สาระที่สำคัญอะไรหนาหรอกครับจริงๆสาระที่สำคัญจริงๆก็คือว่า เรามีระบบ การทำงานที่ดี เรามีการบริหารจัดการองค์กร ที่ดี ไหม นะครับมีไหมถ้าดีอยู่แล้วนะครับเรามั่นใจเราดีอยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเราไม่ได้ค้าขาย ไปในระดับโลกอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครมาบังคับเราทำเนี่ย นะครับเราก็อยู่ของเราได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องยุ่งกับ องค์กรภายนอกเยอะๆนะครับแล้วเขาก็นิดเรื่องราวเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการทำองค์กรให้มีมาตรฐานในการปรับปรุงองค์กรให้ดีทั้งนี้ และทั้งนั้นนะครับพี่เน้นว่าการบริหารแบบอนาถา ถือว่า ไม่ได้บริหาร